เฮ้ยโรงเรียนเราดูแพงเหลือเกินลูก
<laughs> สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับครูเงาะนะครับใครๆก็รู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นครูสอนการแสดงให้กับซูเปอร์สตาร์แถวหน้าคับฟ้าเมืองไทยเลยแล้วก็
ค่ะ
ร้อน
เราไปคุยข้างในไหม
<laughs> แล้วก็ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนของคุณครูนะก็คือ The Drama Academy นะครับครูจะให้ผมมาดูแลส่วนตรงไหนยังไงของที่นี่
ทุกส่วนเลยได้ไหมคะ
บอกเลย <laughs> ได้เลย
อยากจะชี้ไปซะทุกส่วนคือจริงๆแล้วครูอยากให้ทำไปตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ
ข้างหน้านี้เลยเนาะ
คือตอนแรกที่เราให้เขาทำอ่ะคือตอนแรกมันแปะเรียบๆเราก็บอกว่าขอให้ไม่เรียบซึ่งอันนี้คือครูรู้สึกว่ามันอ่านยากเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นซี่ๆใช่
ครับ เพราะมันเป็นสีเข้มเหมือนกันแล้วก็ยังตัวหนังสือเป็นซี่อีกแล้วก็มีด้านหลังเป็นซี่อีกมันก็เลยแบบดูกลืนกันสี CI ของคุณครูคือสีน้ำเงิน
น้ำเงิน ใช่ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนโถงรับแขกเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีแบบรูปศิลปินดาราของเราที่ครูในโรงเรียนเราอะค่ะเคยไปทำงานด้วยแล้วก็มาแปะไว้ใช่ไหมคะทั้งครูเงาะแล้วก็ครูท่านอื่นๆในโรงเรียนไปสอนมาเราก็จะมาแปะไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นครูทั้งหลายที่โรงเรียนเรามีอยู่ในตอนนี้
ครับ ครับ โอเคโอเค อือหือ
แต่ว่านี่เราก็แปะเข้าไปแบบแบนๆเรียบๆอย่างเงี้ยเราก็อยาก
อืมอืมอืม
ให้ตรงนี้มันมีสีสัน
มันมีอะไรหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ โรงเรียนครั้งแรกที่เปิดเนี่ยก็มีแค่ห้องมีกระจกมีผ้าม่านจบแล้วสอนคือเป็นคนเน้นคอนเทนต์ไม่ได้เน้นอาร์ตหรือ
เรื่องราวหรือ story อะไรทั้งหลายเท่าไหร่
อะไร detail ใช่ทีนี้มันเป็นยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบ
ต้องการสื่อสารอย่างมาก
มันต้องสื่อสาร
ใช่ไหม
ทุกรูปแบบอะแล้วเด็กมาเขาก็ชอบที่จะแบบถ่ายรูปมุมต่างๆอยากให้มันมีสไตล์ให้มันกิ๊บเก๋นิดนึงอะ
อ๋อโอเค อย่างตรงนี้เนี่ยครับผมสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ทำได้ทุกอย่างค่ะอยากทำอะไรทำเลยค่ะถมมาเลยค่ะคือข
<laughs>
อว่าเป็นจุดพักคอยผู้ปกครองนักเรียนที่มานั่งคอยอะไรตรงนี้แล้วเขาแบบสบายใจที่ได้อยู่บางทีก็มีคุยงานแบบนัดเจอคนอย่างสมมุติเวลาคนจะเข้ามาหาครูเงาะเงี้ย
ครับ
ก็นั่งคุยกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคตรงนี้ประกอบไปด้วยห้องเรียน2ห้อง
ใช่ค่ะ
เนาะก็ขออนุญาตครูพาเดินทัวร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะไปดูห้องหลักก่อนแล้วกันนะคะ
เออหุ้ยข้างหน้านิดเดียวแต่ข้างในใหญ่โตมาก
ใช่
อ๋อทะลุมิติมาทางนี้แล้ว
หรือเป็นห้ องเรียนเล็กคลาส private แบบตัวต่อตัว
อ๋อครับ
อันนี้เสานี่มันมากับโครงสร้างของอาคาร
อ๋อ
เราก็กลัวเด็กวิ่งชนเราก็ต้องหุ้มไว้แล้วดูสิปีไปหมดแล้วครูอายเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ
ห่อไว้ ผมเห็นภาพรวมทั้งหลายละแล้วเดี๋ยว
เห็น
ยังไงผมขอกลับไปทำการบ้านก่อน
ยินดีอย่างยิ่ง
แล้วเดี๋ยวมาส่งครู
การบ้านยากไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากผมว่าครูอะชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ยากนะโอเคโอเค โรงเรียนเราอะค่ะคีย์หลักของเราคือ
อ่า
professional fun and real
ต้องควักออกมา
real อย่ามาแบบเฟกๆเล่นปลอมๆทำไมล่ะคะแบบนี้
ไม่ได้นะครู <laughs> ไม่ได้
อันนี้เลยแบบเชิญป้ายหน้าเลยก็จะเน้นเรื่องนี้
ไปนะ ขอบคุณครูมากนะครับที่เปิดโรงเรียนให้ผมมาเดินดูครับ
<laughs> ขอบคุณเช่นกัน ฝากนะคะ
ได้เลยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากเลยครับขอบคุณครับ
เด็กๆจะรักคุณเอมากค่ะเมื่อสร้างวิมานให้เขาค่ะ
โอ้ เหมือนรักครู สวัสดีครับครูเงาะโอ้ยนี่ก็เป็นโอกาสพิเศษนะที่อุตส่าห์นัดครูได้
สวัสดีค่ะคุณเอ ค่ะยินดีอย่างยิ่ง
เพราะครูกิจกรรม ครูแน่นขนาดเต็มไปด้วยแบบว่าการสอน
<laughs> ช้อปปิ้งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ชอบค่ะ
ใช่ไหมอุ้ยวันนี้ก็พามาถูกทาง
ถูกทางค่ะ
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
SB
นี่
Design Square ค่ะ
ซึ่งใกล้บ้านครูมาก
ใช่แล้ว
นะฮะอยู่สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราวันนี้ก็จะพาครูมาดูของหน่อย
ใช่ ช้อปปิ้งนิดหนึ่ง
นะฮะนิดนึง
เล็งกันหน่อยเล็งกันหน่อย
ใช่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราไปทิศทางเดียวกันเราไปแนวเดียวกันเนาะ
ได้ค่ะ
โอ้วันนี้เราเดินสบายเนาะคนน้อย
อ่า
เขาปิดห้างเพื่อเราเนี่ย
ใช่ค่ะ เรามาเดินตอนตีห้า
ใช่ไหมจริงๆเนี่ยผมพา หลอกล่อครูขึ้นมาข้างบนก่อนอยากให้ไปดูส่วนที่เป็น ออฟฟิศสำนักงานนะครับ
อ่าค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าโรงเรียนครูจะกึ่งๆ corporate นิดหน่อย
ถูกถูกถูกใช่ค่ะ
เนาะ ไม่อยากให้ดูแบบ
จริงๆอยาก
เสีย mood ความแบบ
องค์กร
องค์กรเข้าไปใช่
ผสมกับ ความเป็นอาร์ต อ่า
เขาก็มีแบบเฟอร์นิเจอร์สำนักงานด้วยเนาะไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวนะเขาสำนักงานเขาก็มี
ค่ะ เออ ค่ะมาเป็นเซตเลยนะ
แต่ว่าเราไม่ ได้แบบดูโต๊ะอะไรขนาดนี้เนาะ
ที่โรงเรียนเงาะอาจจะยังค่ะที่โรงเรียนจะไม่ได้แบบเป็นออฟฟิศออฟฟิศเท่าไหร่
เรามี โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนที่มันห้องโถงพักคอยของเราเนาะ
ดีค่ะ
จริงๆของครูมีอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเกือบจะเป็นปัญหาในโซนตรงโถงพักคอยนะ
ค่ะ
ตรงที่เฟอร์นิเจอร์เรา mix and match เกินไป
อ่า
ทำให้ space เนี่ยมันไม่มีเอกลักษณ์ไม่มีจุดโฟกัสที่น่าสนใจ
เอาแน่นอนสิคะพอซื้อยังไงคะเปิดแคตตาล็อกเอานี้มาเอานี้มาซื้อแบบไม่เป็นน่ะ
ใช่ไหมฮะ เบื้องต้นในเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูวัสดุที่มันสามารถทำให้ห้องเนี่ยมีโฟกัสมากขึ้น
ค่ะ อ่ะเลิศเลิศ
มันคือ wallpaper ด้วย space ของครูเนี่ยว่าแค่ผนังเดียวพอเป็นจุดเด่นอันเดียว
โอเค
background ผมว่าน่าจะแบบมีอะไรที่ดึงดูดแล้วก็ผลักตัวกรอบรูปขึ้นมาให้มันเยอะๆหน่อย
ค่ะ อ่า
ดูให้มันไม่แข็งจนเกินไปเพราะฝั่งซ้ายเราเป็นหน้าต่าง
ใช่ มีแสงเข้า
มีแสงธรรมชาติเข้าด้านขวาเดิมเราเป็นกรอบอลูมิเนียมอาจจะใส่ม่านแต่ว่าเป็นม่านที่แบบดูเป็น sheer เบาๆให้ลดความกระด้างของผนังเดี๋ยวเราดูทั้งวอลเปเปอร์แล้วก็ผ้าม่านเนาะ
โอ้
อ๋อนี่ติดกันเลยก็เป็นผ้าม่านละลานตา
จะไปเลือกถูกได้ยังไงเนี่ย
เมนใหญ่ๆของคุณเนี่ยจะเป็นน้ำเงินขาว
อ่า
ซะเยอะ ที่เราเลือกไม่น่าจะขาวจั๊วมาก
ค่ะ
ขาวที่เบรกเป็นแบบสี off-white หน่อยๆอะไรเงี้ยกำลังดี
ออฟไวท์
เดี๋ยวเรามาดูโซฟากันหน่อยครับ
โซ
โซนหนึ่งครับข้างหน้าตรงนู้นก็จะมีเป็นโซฟาที่สามารถ custom ได้เลือกผ้าได้มีแคตตาล็อกให้เราดูใช่
ได้ เลือกสี texture
ได้หมดเลยครับผมว่าที่เหมาะกับตรงนั้นน่าจะเป็นสีไม่เข้มเท่ากับผนังต้องอ่อนลงมา1
ค่ะ
step อาจจะเป็นเทาที่
อ่า
drop ลงมาหน่อย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นตัวหมอนอิงให้มันดูโดดขึ้นไปอีก
ให้มันเล่น
เดี๋ยวขอสอบถามหน่อยครับผม อย่างตัวนี้สามารถเลือกอะไรยังไงได้บ้างครับ
นี่จะมีไซส์ให้เลือกนะคะอย่างเป็นตัวนี้ก็จะมีไซส์60 2 เมตร 10นะคะ แล้วก็ไซส์เล็ก
ค่ะ
แล้วก็สามารถเลือกเป็น stool ได้ด้วย
สตูลคือตัวนี้
ใช่ค่ะ stool ก็จะมี
นี้
2 แบบเป็น stool ที่นั่งปกติกับตัว stool ที่สามารถยกขึ้นมาแล้วเก็บของได้
เก็บของได้
อ๋อ
อัน
ตัวนี้เก็บ
เหรอ
นี้ก็คือเป็นตัวนี้เก็บได้ค่ะ
ของได้ปะ
ถือว่าเป็นโซฟาที่เราเพิ่มฟังก์ชันให้กับลูกค้าเหมาะสำหรับคอนโด หรือว่าที่มีขนาดเล็ก
ค่ะ อันนี้ก็คือเลือกสีเลือกอะไรได้
นอนก็ได้
เลือกสี
เลยใช่ไหมคะ
เลือกสีได้
customize สีได้หมดเลยไซโซนใช่อันนี้จะเป็นผ้าสามแบบที่เป็นคุณสมบัติที่พิเศษสำหรับของเราเลย
อ๋อนี่คือผ้าสามแบบให้เลือก
สั่งทำนานไหมครับ
ก็15 วันถึง 20 วันค่ะ
โอ้ก็ไม่นานเนาะ
ทำไมเร็วจัง โอเคได้เรื่อง
ชิ้นเป็นอันมากค่ะวันนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นฝีมือผมละขอเวลาสักประมาณไม่นาน
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเนรมิตให้นะฮะ
โอ้ยตื่นเต้น
เตรียมใจไว้นะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยวันนี้ขอบคุณมากครับครู
เชื่อมั่นมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
ครูสวัสดีครับสวัสดีครับ แอบมาดูหรือเปล่าครับ
ยัง
ยังนะยังนะ
ยัง ยังค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ข้างหน้าโรงเรียนของครูเงาะแล้วนะครับก็เตรียมตัว
ค่ะ เตรียมใจตื่นเต้น
ทำตัวตามสบายเหมือนบ้านตัวเองเลยนะครับ
ได้ค่ะสบายแค่ไหนดีคะเห็นไฟแวบ
แวบๆเปิดเลยครับ
ๆโอ้ โห เฮ้ย นี่คือเนรมิตอย่างแท้จริงเฮ้ยนี่คือสวยงามมากโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหหมอนเหมือนอะไรสวยหมดเลยอะโรงเรียนเราดูแพงเหลือเกินลูก
<laughs>
เออปลื้มใจ
เชิญครับเชิญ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 
ค่ะนี่พบอะไรนี่ให้คุณเหรอ
เรียบร้อยทุกอย่าง
ดีจังเลยค่ะ ทำไมดิฉันเหมือนถูกหวยอย่างเงี้ยคะเนี่ยทำไมไม่เคยซื้อหวยได้อะไรแบบนี้แหละดี
<laughs> จริงๆอย่างที่ตอนต้นมาตั้งแต่วันแรกเลยเนาะที่เรามาดูตั้งแต่ทางเข้าเลยแบบเดิมเราจะเป็น
เป็นไม้แบบว่าพรางตามากอ่านหนังสือแทบไม่ออกว่ามันคือตัวอะไร
พรางตา ใช่ อันนี้คือจุดที่เราจะต้องแก้ไขก่อนเพราะว่าตัวหนังสือเราตัวบาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเจอระแนงข้างหลังอีกมันยิ่งแย่งกันใหญ่เลย
ดูไม่ออกเลย
คราวนี้ผมเลยใช้ทั้งสีแล้วก็ pattern การ
ค่ะ
repeat
อ่า
มาทำให้มันเกิดจุดเด่นนะฮะ
แล้วมันมีความ layer ด้วยแล้วเล่นแสงอีก
มี layer ใช่แล้วก็เราก็เพิ่มความสว่างเข้าไปข้างใน
โอ้
ผลักตัวหนังสือออกมา
คือดูโล่งดูแบบดูดีเลย
ส่วนที่2นะครับก็คือตรงนี้ก็คือโซนรับรองของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนอย่างที่ผมบอกก็คือเราทำผนังให้มันดูแล้วมีความแบบจุดเด่นขึ้นมาแล้วก็ใช้รูปที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ อ่า
มาเป็นเหมือนแบบ Hall of Fame นะฮะก็มีผ้าม่านนะฮะทำให้ดูแบบดู
ค่ะ
soft
มันดู soft เลย
เข้ามาในนี้แล้วรู้สึกแบบอบอุ่นขึ้นจริงๆผ้าม่านตรงนี้สามารถรูดได้หมดเลยนะครับถ้าเราจะใช้ห้องนี้เราก็สามารถเปิดได้มันอันนี้เป็นผนังที่เราทำเพิ่มเนาะ
อ๋ อ ค่ะ
รูดไปทางนี้ได้เลยครับ
รูดไปทางนี้นะคะโอเค
แล้วเข้าห้องปกติแล้วก็อันที่ 3ข้างในห้องที่
เมื่อกี้ ค่ะ
มันมีเสียง
เสียงรบกวนเสียงสะท้อนค่ะ
สะท้อนเสีย งรบกวน แล้วก็ใส่ฉนวนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยกันไฟด้วยกันลามไฟด้วยกันความร้อนด้วยกันเสียงด้วย
อ่า อันนี้ซ้อนไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ข้างในเป็น insulation แบบมีอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อุ้ยเปลี่ยนอันนี้ให้ด้วย
ตรงนี้ก็มีเปลี่ยนด้วย
ชนไปเลยลูก
แน่นหนาหนักแน่นประตูเราก็ทำเป็น2ชั้น
โอ้นี่ไง
แล้วก็มีข้างในอีกอันหนึ่ง
จะแหกปากอะไรก็ได้แล้วตอนนี้
คราวนี้เต็มที่เลยฮะ
อ๋อเลิศ
อุปรากรจีนพูดไทยได้หมดเลยตรงนี้
เออ
<laughs> ตัวโซฟาตัวนี้เราก็คัดสรรมาพิเศษไซส์ที่เหมาะกับตรงเนี้ยตัวนี้พอดีใช่อย่างที่ผมบอกเท้าแขนไม่ใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันก็จะพอดีทำให้ที่นั่งเรามีเยอะขึ้น
เฟกแมทช์มากเลย อ่ะเลิศ ค่ะแล้วผ้าเนี่ย texture แบบ feel ดีมาก feel สัมผัสดีมากเลยค่ะ
เนาะเป็นแบบ ดู homey
homey มากใช
ครับ
่
จริงๆเราก็มีโต๊ะจาก SB ด้วยอันนี้ที่ผมเลือกให้เป็นแบบนี้เพราะว่าอยากให้ดูเป็น
อืม ค่ะ
warm ดูเป็นบ้านมากขึ้นนะไม่ได้ดูเป็นทางการมาก
อ่าใช่ อืม
นะครับแล้วก็เอาไม้เนี่ยมาตัดกับตัวสีบ้างน้ำเงินเป็นดำเป็นเทาอะไรอย่างนี้เฉย
สีพรม ไป อ่า นี่เห็นภาพนักเรียนมานั่งอ่านบทกันตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
ล้อมวงกันตรงนี้อันนี้คือมันท้าทายมากนะทำยังไงให้ดู
ใช่ครับ
professional และ homey
ในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกัน
ใช่
เพราะว่าพอมันเป็นกลมอ่ะมันก็ตัดความแบบว่าแข็งของบ้านอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่อันนี้ก็ที่เราเลือกมาเนาะ ผมเพิ่มความ playful ลงไปอย่างหมอนเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นจะต้องแบบน้ำเงิน
ค่ะ ลายอ่า
ลายน้ำเงินอะไรเงี้ยเราอาจจะมีลายทางบ้างลายตรงบ้างให้มันมีลูกเล่น
อะไร อืม อืม
แต่ด้วยโครงสีมันยังอยู่ในนี้ได้มันก็เลยดูไม่หลุดเกินไปจริงๆเนี่ยรูปเนี่ยผมยังเอามาไม่หมดนะครับยังจะมีบางส่วนที่แบบว่ามันเยอะจริงๆ
อ๋อเหรอคะ ใช่ใช่แต่ว่าคือ ความเจ๋งคือเราอ่ะไม่สามารถเรียงและสวยอย่างนี้ นี่คือแบบว่าแมทช์ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
อ๋อ วิธีการเลือกที่จะติดมุมไหนเป็นมุมไหนเนี่ยยากมากกว่าการติดอีก
อืมใช
เพราะว่ากว่าจะได้อย่างนี้ผมต้องใช้เราต้องตัดกระดาษเท่ากับไซส์จริงมาลองติดที่ผนังก่อน
่ อ๋อ
แล้วดู composition ว่า
ใช่เพราะการวางคอมโพสมันแบบสวยมันดูลงตัวอ๋อ
เขาวางตรงไหน น้ำหนักมันเป็นยังไงบ้างฝั่งนู้นฝั่งนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอากรอบเนี่ยมาติด
อืม
ก็ไม่ยากครับสำหรับผมนะ
<laughs> นี่ไงนี่ไงมาอยู่ที่นี่ไหมคะ
เอาได้ครับ
พอมีห้องเหลือ
<laughs> ความรู้สึกตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่ผมให้ทีมงานติดต่อครูมาว่าจะมาแบบตกแต่งสถานที่ให้
ดีใจ
เออ
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเราอยากทำอะไรกับมันอยู่แล้วแต่เราไม่มีไอเดีย
อืมโหพอดีเลยอ่ะ
เราแบบ มันพอดีแบบพอดีจริงๆผนวกกับเราก็อ่ะคุณเอไปดูงานสิ
อ่า
ชอบอีก
นะ
แล้วก็บวกกับ SB เนี่ยก็เป็นคือเวลาคุณว่าช้อปปิ้งเนี่ยขึ้นบ้านใหม่ไปเนี่ยก็ไปเดินดูของ SB อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันลงตัวไปหมด
อืมครับ อืมดี
ก็เลยรู้สึกเอ้ยเอาเลยค่ะ
จังหวะได้เวลาได้ทุกอย่าง
ถูกที่ถูกเวลาแล้วมันพอมาเจอของดีฝีมือคนทำดี timing ใช่ perfect
อืมและสำหรับที่เนี่ยเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองของครูแล้วกันถูกไหมฮะครูให้ความสำคัญกับบ้านหลังที่สองของครูยังไงบ้างครับ
ใช่เลย คือโรงเรียนเนี้ยเปิดมา 12 ปีแล้วนะคะ2 ปีแต่ว่าเราย้ายมาอยู่ที่นี่ประมาณ 7 ปี ครูเนี่ยเวลาสอนเนี่ยบางทีเราอยู่กันถึงเที่ยงคืน มันเป็นที่ที่แบบเด็กมาหาเด็กมาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วครูก็ครูรักมันเป็นโรงเรียนที่เราเห็นเด็กเติบโตที่เนี่ยมาเยอะมากอะค่ะเราอยากให้มันเป็นบ้าน มันมีความฝันมานานแล้วว่าอยากให้บ้านเนี้ยมันเป็นบ้านอะที่เด็กไปมาแล้วไม่รู้ไปไหนครูมานั่งคอยที่บ้านนี่นะได้ลูกเปิดรอรับ พอเราได้มุมนี้ขึ้นมาสำหรับเรามันตอบโจทย์ มันคือบ้านจริงๆ
โอ้ดีใจมากเลยได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเราก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มให้ครูแบบ
โอ้
ทำบ้านหลังที่สองได้อบอุ่นจริงๆก็ถือว่าวันนี้ขอส่งมอบนะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็ขอให้ครูมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดแล้วก็
มากๆเลยค่ะ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆจริงๆค่ะ ค่ะ ค่ะ เช่นกัน
มีกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยมั่นคงต่อไปนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ไปสร้างบ้านสวยๆให้กับผู้คนอีกมากมายนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คลิปหน้านะครับ Here A X SB Design Square จะไปตกแต่งให้บ้านใครก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปครับ